คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับผมเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมกระต่ายแห่งโชคลาภนะครับนะมาวันนี้ผมปาทุนมา สามพันเจ็ดร้อย นะครับนะเออรู้เรื่องทำไมขึ้นเสียงด้วยวะเออคุยดีก็ได้เนาะเออขึ้นเสียงทำไมมาก็เกมนี้นะครับเราจะซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะครับคือผมจะบอกก่อนนะว่าเกมกระต่ายเราซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะฮะเราต้องหมุนเองนะครับทุกคนไป bet สามอ้าวอ้าวขึ้นเออไม่ต้องอย่างงี้สิวะไอทิศขึ้น bet สามสิบนะครับมาเฉยเลยเต็มกระเบลอ้าวเรื่องก็มันต้องลงหกช่องนะทุกคนนะมันถึงจะได้นะครับหกช่องนะโอเคโยโยโอ้โหหวานเจี๊ยบสองร้อยห้าสิบห้า สามพันพันห้าไม่ลงโอ้ยว่าจะปวดใช้ได้ใช้ได้นะมันบอกว่าใช้ได้เออเบสสามสิบนะครับนะวัยรุ่นนะใครรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาอีกแล้วเอ้าแม่งหลอกทำไมเธอถึงหลอกกันอย่างนี้ไอ้กระต่ายหัวหัวจวยรอบนี้ไม่หลอกเว้ยอ้าวเรื่องไปกันต่อนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับกระต่ายน้อยคอยจันนะครับนะต้องลงหกช่องนะทุกคนนะโอ้โหแม่งสามร้อยมาทำมะเขือพวงอะไรวะอันเดียวเอาแล้วเอาแล้วรอบนี้ว่าวรัวๆเลยเนี่ยโอ้โห my god พระเจ้าเออสามร้อยเอ้ยได้อยู่นะรอบนี้ได้ได้อยู่นะได้อยู่นะขออีกรอบได้ไหมโอ้โห ก็ถือว่าไม่แตกเท่าไหร่นะแต่ว่า free game มันมาบ่อยนะทุกคนในความรู้สึกผมนะครับผมว่า free game มันค่อนข้างจะมาบ่อยนะครับแต่มันไม่แตก เดี๋ยวลองขยับ bet ดีกว่านะครับไป bet สักห้าสิบนะครับไปรุ่น ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอามาอีกแล้วนะครับแปดแปดหมุนอีกแล้วนะครับเออรอบนี้มีถึงสองพันห้าร้อย ห้าพันนะทุกคนนะ มียันหนึ่งร้อยเท่านะเออ โอ้โหแม่ง หัวจะปวด ขอห้าร้อยบ้างได้ไหมโอ้โห เมื่อกี้ผมเห็นม่วงๆนะม่วงๆห้าพันนะทุกคน ลุ้นเถอะขอสักรอบเถอะ ได้โปรดโอ้โห ได้โปรด โอ้โหสองร้อยห้าสิบ อะไรวะแตกน้อยจัดนะครับทุกคนนะ จะไปต่อดีไหมเนี่ย กลัวว่ามันจะดูดเอาด้วยนะครับเรื่องของเรื่องเนาะก็โอเคผมไม่ไปต่อดีกว่านะครับเราเล่นแบบพอได้นะครับช่องผมนะเราเล่นแบบพอได้เล่นตาม step นะครับนะเล่นไม่ได้เอารวยเราเล่นแบบตาม step step เล่นพอได้นะครับนะฝากไว้คิดจุ๊บๆ